ผู้บริโภค ผู้บริโภคในทุกๆที่ ไม่มีสถานที่ใดบนโลกนี้ที่ไม่มีผู้บริโภค ผู้บริโภคเป็นผู้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั่วโลก นับล้านล้านดอลลาร์ถูกใช้จ่ายในทั่วโลก และนับวันเงินจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นนี้ถูกใช้ไปกับการซื้อขายออนไลน์ ด้วยแล็ปท็อป แท็บเล็ต และสมาร์ทโฟน มันจึงเป็นเรื่องง่ายและสะดวกมากในการซื้อสินค้า จะเกิดอะไรขึ้น หากคุณสามารถมีส่วนแบ่งจากจำนวนนับล้านล้านดอลลาร์ที่มีการซื้อขายทุกวันบนโลกออนไลน์ เพียงแค่ได้เป็นเจ้าของร้านค้าออนไลน์ และแชร์ข้อมูลเหล่านี้กับทุกคนในทุกที่ทุกเวลา ตอนนี้คุณสามารถทำได้แล้ว แชร์สินค้าที่มหัศจรรย์และเป็นที่ต้องการที่ได้รับการสนับสนุนจากการวิจัยทางวิทยาศาสตร์และการศึกษาทางคลินิก คุณสามารถแนะนำให้เพื่อนของคุณ ครอบครัวของคุณ และทุกๆคนที่คุณรู้จักมาใช้สินค้าที่เปลี่ยนชีวิตพวกเขาได้ในราคาที่มีส่วนลด เพียงแค่คุณแชร์ให้กับทุกคน นั่นหมายถึงทุกคนบนโลกนี้ และพวกเขาจะมีโอกาสที่จะแชร์ลิงก์ของคุณต่อ ในขณะที่คุณเฝ้าดูร้านค้าออนไลน์ของคุณที่เติบโตอย่างรวดเร็ว คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น 10% จากยอดขายทั้งหมดในร้านค้าออนไลน์ของคุณทั่วโลก คุณอาจจะขายสินค้าและได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการขายของคนที่คุณไม่เคยรู้จัก คุณจะภูมิใจที่ได้นำเสนอสินค้าที่ไม่เพียงแต่เป็นสินค้าที่ดีเยี่ยม แต่ยังมีประสิทธิภาพสูง อาทิเช่น สินค้าที่พิสูจน์ทางคลินิกแล้วว่า อ่อนโยนและปลอดภัย สามารถขจัดสารพิษ สารเคมี และโลหะหนักจากร่างกายของคุณ หรือสินค้าที่ผลิตด้วยนวัตกรรมใหม่ที่ได้รับการจดสิทธิบัตรที่ช่วยให้คุณสามารถลดรอบเอวของคุณลงได้ถึง 3 นิ้วเพียงแค่ 1 สัปดาห์ พร้อมกับขจัดเซลลูไลท์หรือสินค้าที่เมื่อคุณได้นอนลงบนมันแล้ว จะช่วยขจัดสารพิษในอากาศ และปกป้องคุณจากการถูกรบกวนด้วยคลื่นรังสีสนามแม่เหล็กภายในห้องนอนของคุณ เพื่อให้ร่างกายของคุณสามารถซ่อมแซมฟื้นฟู และขจัดสารพิษออกจากร่างกายได้ ในขณะที่คุณกำลังเพลิดเพลินไปกับการนอนหลับในยามค่ำคืนที่แสนสุข เราทำมันให้ง่ายสำหรับคุณ เราสร้างร้านค้าออนไลน์ระหว่างประเทศให้คุณ เราสต็อกและจัดส่งสินค้าทั่วโลก เราดูแลและรักษาเว็บไซต์ของคุณ เราเตรียมวิดีโอสินค้าคุณภาพที่คุณสามารถแชร์ให้คนอื่นๆต่อได้ เราจัดทำพร้อมปรับปรุงดูแลเครื่องมือที่ใช้ในการทำธุรกิจออนไลน์ เพื่อให้คุณโปรโมทได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดการและติดตามดูแลธุรกิจทั้งหมดของคุณ สิ่งที่คุณทำคือการแชร์และสนุกสนานกับมัน ส่วนเราจะทำส่วนที่เหลือเอง มันทำงานอย่างไร เพียงแค่ส่งลิงก์วิดีโอสินค้าคุณภาพและร้านค้าออนไลน์ของคุณให้ทุกคน ทุกที่ในโลก อะไรจะเกิดขึ้นถ้าคุณส่งไปให้ทุกคนที่คุณรู้จัก ทุกคนที่อยู่ในสมุดโทรศัพท์ สมาร์ทโฟนของคุณ ทุกคนที่คุณเชื่อมต่อใน Facebook Twitter และทุกคนทางโซเชียลมีเดียของคุณ เมื่อมีคนซื้อสินค้าจากร้านค้าออนไลน์ของคุณ พวกเขาจะกลายเป็นนักช็อปส่วนตัวของคุณ การซื้อของพวกเขาจะถูกเชื่อมโยงกับคุณทุกวัน ทุกเวลาในอนาคต คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น 10%ในทุกสิ่งที่พวกเขาซื้อ เมื่อลูกค้าของคุณแบ่งปันประสบการณ์ของการช้อปปิ้งในร้านค้าของคุณ พวกเขาจะได้รับรางวัลที่มีส่วนลดสูงสุดถึง 75%ในการซื้อของพวกเขา ลองนึกภาพ คุณแชร์ให้แก่ผู้ที่คุณติดต่อ และเขาเหล่านั้นก็แชร์ให้กับผู้ที่พวกเขาติดต่ออีก และพวกเขาก็แชร์ต่อๆกันไป คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการขายสินค้าในประเทศที่คุณไม่เคยไป จากลูกค้าที่คุณไม่เคยได้พบกัน ในขณะที่มีผู้คนมาซื้อเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง และแชร์ต่อๆกันเรื่อยๆ ยอดขายของคุณจะโตขึ้นและรายได้ของคุณจะเพิ่มขึ้นด้วย คุณจะเริ่มต้นได้อย่างไร มันง่ายมาก คุณสามารถเริ่มต้นกับร้านค้าออนไลน์ระหว่างประเทศในเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาที หากต้องการทราบข้อมูลมากขึ้น โปรดติดต่อบุคคลที่ส่งวิดีโอนี้ให้คุณ